แล้วก็ใส่ลงล็อก
อ๋อ
โอเคนะครับแล้วก็หันหน้าออกนอก ทั้งสองฝั่งเลย โอเค
แล้วก็จะมีขั้วอยู่สองขั้ว ตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องเสียบด้านไหนก็ได้นะคะ เหมือนกัน แต่ให้ดูวิธีการเสียบ เพราะว่าถ้าเกิดเสียบผิดปุ๊บ เวลาดึงมันจะดึงไม่ออก จะล็อกไปเลย
อืม
นะครับ
มันจะมีสลักมัน
ขั้นแรก วันนี้นะครับ จะมีอันเล็กอันใหญ่อยู่นะครับอันใหญ่อยู่ล่างนะครับใส่เข้าไปบิด ก็บิดของแก๊ก
อันไหน อันไหนก็ได้ค่ะมัน
ครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งต่อเข้ากับลำโพงเลย
จะมีอันใหญ่อันเล็ก ดูตรงนี้อันใหญ่
แล้ว
แล้วก็อันนี้อันเล็ก
เอาอันไหนขึ้นข้างบน
ให้เอาอันเล็กขึ้นข้างบน
เล็กบนใหญ่อยู่ล่าง
แล้วก็บิดหนึ่งครั้ง
อืม
บิดดังแก๊กเลย
บิดแค่เนี้ย
ก็อีกฝั่งหนึ่งก็มาต่อกับลำโพงนะครับก็เหมือนกันครับดูช่องวาล์วตรงนี้ใหญ่เล็กนะครับพอใหญ่เข้าปุ๊บ บิดดังแก๊ก แค่นี้ ฝั่งนึงก็เหมือนกัน
ให้ป้าช่วยเก็บ
ไม่ดีเหรอ พวกมันจะล้มไหมเรื่องขามันอ้าไม่ดี
อันเล็กอยู่ล่าง
แล้วครับ
เสร็จแล้ว
โอเค
เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาเสียบผิด จะล็อกไม่ออก จะดึงไม่ออก